กำเนิดพระโพธิสัตว์กวนอิมตอนที่ 7 สโลกที่เงื่อนงำ เห็นการเกิดตายแจ้งในสัจธรรม ขณะที่โหลนาฝูวี่ถูกคุมตัวไปที่แดนประหาร เสนาบดีคอนนาโลพลุนพลันเข้ามากราบทูลว่าขอฝ่าบาทโปรดหยุดความพิโรธไว้ก่อน โปรดฟังกระหม่อมสักคำ โหลนาฝูวี่มีวาจาก้าวร้าวโทษควรประหารแต่ขณะนี้พระมารดาแห่งแผ่นดินทรงประชวรด้วยโรคประหลาด ยังไม่ได้รับการรักษากลับจะมาประหารคนในเวลานี้จะเป็นอัปมงคล ทำไมจึงต้องหาความ ขุ่นข้องให้ลำบากตัวเพิ่ม ตามความคิดเห็นของกระหม่อมสู้อภัยให้เขาดีกว่าเพื่อหาวิธีการรักษาพระมเหสี ราชาเมียวจ้วนดำรัสว่าเมื่อข้าแผ่นดินอาวุโสขอเอาไว้ ข้าก็เห็นแก่ท่านโทษตายอภัยให้แต่โทษอื่นละเว้นไม่ได้ ว่าแล้วก็มีองค์การให้คนไปตามกลับมาแล้วลงโทษตีด้วยกระบอง200ที จากนั้นก็นำไปจองจำในแดนนักโทษเด็ดขาด ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำของคอนาโลก็ช่วยชีวิตโหลนาฟูวี่ไว้แล้ว จึงได้ยืนนิ่งอยู่ข้างๆ พวกมหาดเล็กก็ช่วยกันแก้มัดโหลนาฟูวี่ให้หลวมๆแล้วผลักเขานอนลงกับพื้นแล้วก็ตีด้วยกระบอง200ที เสร็จแล้วก็นำไปขังในแดนนักโทษเด็ดขาดเข้าขื่อเข้าโซ่เพื่อรับการทรมานต่อไป พอย่างเข้าคืนวันที่6เมื่อยามเฝ้าห้องคุมขังตรวจไปถึงสถานที่โลนาฟูวี่นั่งอยู่ก็ถึงกับสะดุ้งตกใจไม่มีแม้แต่ร่องรอย พบแต่โซ่ตรวนที่แตกหักทิ้งเกลื่อนอยู่ บนพื้น มีกระดาษแผ่นหนึ่งวางไว้บนม้านั่งมีสโลก4ประโยคเขียนไว้ดังนี้ เมียว วิธีอัศจรรย์อายตนะ6สะอาดซ่านสัมพันธ์ดีแปลเปลี่ยนเป็นธาตุแท้กวนเพ่งว่างเพ่งรูปรู้สึกแน่ อินเสียงแท้หากได้ยินแสวงหา พนักงานแดนขังต่างพากันถามไถ่ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขณะที่เข้าคุมขังก็ได้ใส่กุญแจมือกุญแจเพิ่มขึ้นเพราะเขาเป็นนักโทษเด็ดขาด ทั้งยังเข้าขื่อไว้ที่คออีกด้วยถ้าประตูไม่เปิดเขาจะหนีออกไปได้อย่างไร ทุกคนช่วยกันจุดโคมไฟขึ้นค้นหาแม้แต่ซอกหินแต่ละซอกก้อน ก็ส่องเห็น ไม่มีแม้แต่เงา หัวหน้าหน่วยคุมขังไม่กล้าเอื่อยเฉยรีบๆนำความรายงานต่อขุนนางผู้ใหญ่ สัสดีเรือนจำนำกระดาษแผ่นนั้นแล้วรีบเข้าถวายรายงานในวังหลวงคืนนั้นเลย ขณะนั้นอาการประชวรของพระมเหสีเป่าเต๋อเพียบหนัก ราชาเมี่ยวจ้วนกำลังปรึกษาเรื่อง งานพิธีศพอยู่เมื่อได้รับข่าวนี้ก็ไม่รู้สึกกลิ้วมากนักกำลังคิดจะมีองค์การให้สัสดีเรือนจำนำพนักงานแดนขังไปประหารฐานที่เผลอเรอต่อหน้าที่ อีกทางหนึ่ง ก็จะให้ ทหารนำกองกำลังออกติดตามเพื่อนำโหลหนาฝูวี่กลับมาลงโทษ ในพระทัยกำลังคุ้นคิดถึงตรงนี้แต่ยังไม่ทันเปล่งวาจาออกมา ก็พลันได้ยินนางกำนัล นางหนึ่งลุกลี้ลุกลนกราบบังคมทูลตรง พื้นว่าพระมเหสีเสด็จสวรรคตแล้วคะ ราชาเมี่ยวจ้วนพอได้ยินข่าวนี้รู้สึกเศร้าสลดพระทัยมากน้ำพระเนตรไหลอาบแก้มทั้งสองข้างจึงไม่มีกระจิตกระใจไปถามถึงเรื่องโหลหนาฝูวี่ รีบลุกจากที่ประทับแล้วพลุนพลันเข้าไปในตำหนักทันที ตั้งแต่วันก่อน ที่บรรดานายแพทย์หมดปัญญาจะเยียวยาพระมเหสีเป่าเต๋อแล้วก็ได้เขียนใบยาบำรุงขึ้นหนึ่งใบเพื่อถวายให้พระนางเสวยแต่ทว่าเหมือนรดน้ำลงบนก้อนหินไม่มีประสิทธิผลแม้แต่น้อยแต่กลับรู้สึกว่าอ่อนระโหย ลงทุกวันจนกระทั่งถึงคืนวันที่9เดือน9จึงได้เสด็จสวรรคตลาโลกตลอดกาล ขณะนั้นพระราชาเมี่ยวจ้วนกำลังโศกเศร้าพระทัยเรื่องต่างๆก็สุดแท้แต่ขุนนางผู้ใหญ่จะไปจัดการ เรื่องของโลนาฟูวี่ก็หายสาบสูญก็ไม่ได้มีการติดตามหา เวลาผ่านพ้นไปหลายวันราชาเมี่ยวจ้วนก็ฉุกคิดถึงสโลกที่โลนาฟูวี่ได้เขียนทิ้งไว้จึงนำมาอ่านทบทวนดูรู้สึกจะ แปลความหมายไม่สู้กระจ่างนัก มีซ่อนเงื่อนงำอะไรไว้ ยากที่จะคาดเดาได้สโลกทั้งสี่เขียนเรียงแถวกันไปโดยไม่คาดคิดก็พบว่าคำนำหน้าของสโลกทั้งสี่ได้บอกถึงเลสไนอะไรไว้ คำแรกของแถว1และ2คือพระนางของพระธิดาเมียวซ่านและคำแรกของแถว3กับ4คือกวนอิมแปลความหมายก็ไม่เหมาะนัก ราชาเมียวจ้วนทรงคิดว่าคำว่ากวนเพ่งต้องใช้ตาดูแต่อิมเสียงนี่สิต้องใช้หูฟัง จะใช้ตาดูไม่เห็นแล้วคำสองตัวนี้ทำไมจึงเรียงอยู่ด้วยกัน ราชาเมี่ยวจ้วนไม่อาจเข้าใจได้ถ่องแท้ในสโลกทั้งสี่ได้ แต่ในพระทัยรู้ว่าโลนาฟูวี่ผู้นี้ไม่ใช่บุคคลธรรมดาจึงสามารถสะเดาะโซ่ตรวนได้ราวกับ เทวดา ที่ล่องหนไปได้แต่ทว่าเมื่อเขาหลบหนีไปแล้วย่อมไม่มาใหม่อีกเป็นแน่คิดถึงเขาก็ไร้ประโยชน์จึงปล่อยความคิดนี้ให้ผ่านเลยไปเราพักเรื่องนี้ไว้ก่อน กล่าวถึงพระธิดาเมี่ยวซ่านนับตั้งแต่พระองค์หกล้มจนหายประชวรแล้วพระนางเป่าเต๋อก็เฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษต่อการเดินเหินโดยปกติจะไม่ยอมปล่อยให้ออกไปเล่นข้างนอกตำหนัก แต่ถ้าไปที่อุทยานก็จะให้นางกำนัลไปด้วย 3-5 คน และไม่ยอมให้พระธิดาช่วยเหลือมดหรือจักจั่นอีกถ้าหากพบเรื่องเช่นนี้อีกแล้วไม่ห้ามปรามไว้หากมีเรื่องกลับมาก็จะลงโทษนางกำนัลอย่างหนัก น้ำพระทัยของพระธิดาเมี่ยวซ่านอ่อนไหวมาก เมื่อเป็นเช่นนี้พระองค์ก็เกรงว่าการกระทำของตนจะทำให้ผู้อื่นพลอยได้รับโทษไปด้วยจึงแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปไม่น้อยดังนั้นพระองค์จึงไม่ยอมออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกแต่ละวันก็หัดอ่านหนังสืออยู่ในตำหนัก ยามว่างก็ทรงเล่นดนตรีกับพระพี่นางทั้งสอง เป็นการฆ่าเวลาอันเงียบเหงาจึงสงบสุขไม่มีเรื่องราวใดๆแต่ก็ทรงคาดไม่ถึงว่าความสุขที่ผ่านมานี้ก็หมดไป เมื่อพระมเหสีเป่าเต๋อเกิดประชวรได้โรคแปลกประหลาดในขณะนั้นพระธิดาเมี่ยวซ่านก็มีพระชันษาเพียง7 พรรษาเท่านั้นเป็นผู้ที่มีรากปัญญาลึก พระนิสัยอ่อนโยนเมื่อเห็นเสด็จแม่ประชวรพระทัยก็ร้อนรุ่มแต่ละวันก็ได้แต่ภาวนาอ้อนวอนพระเจ้าร้องขอต่อฟ้าดินขอตัดทอนอายุขัยตนเองเพื่อต่อพระชนชีพพระมารดา แต่พระนางเป่าเต๋อบุญมีกำหนดไม่ว่าจะอ้อนวอนเพียงใดก็ไร้ผล พระธิดาเมี่ยวซ่านก็ได้แต่ป้อนยาเฝ้าไข้ไม่ยอมถอยห่างสักที จบจนวาระสุดท้ายมาถึงพระนางเป่าเต๋อจับพระหัตถ์พระธิดาเมี่ยวซ่านดำรัสด้วยความอ่อนละทวยว่า ลูกเอ๋ย แม่นี้อยากรอให้เจ้าเติบโตแต่ก็ต้องละทิ้งเจ้าไปสุดแสนจะเศร้าพระทัยนัก เมื่อแม่จากเจ้าไปแล้วเจ้าต้องเชื่อฟังเสด็จพ่อนะอย่าเอาแต่อารมณ์เหมือนเมื่อก่อนจะทำให้เสด็จพ่อเพิ่มความโศกเศร้า ดำรัสถึงตอนนี้ลำคอก็ติดตันไม่มีเสียงเมื่อพระธิดาเมี่ยวซ่านได้ฟังแล้วราวกับว่าธนูนับหมื่นแล่นผ่านทะลุพระทัย อดกลั้นไม่อยู่ชนเนตรพลั่งพลูไหลริน ฉับพลันหน้ามืดล้มสลบอยู่กับพื้นพระนางเป่าเต๋อก็สิ้นสวรรคตในฉับพลันนั่นเอง ลาจากโลกนิจนิรันดร์ขณะนั้นทุกคนต่างช่วยกันปลุกพระธิดาเมี่ยวซ่านให้ตื่นขึ้นมาและปลอบให้คลายเศร้าหลายคนในตำหนักนอกจากพระราชาเมี่ยวจ้วนแล้วนับว่าพระธิดาเมี่ยวซ่านสุดแสนเศร้าพระทัย แต่ท่ามกลางสุดแสนเศร้าพระทัยอยู่นั้นพระองค์ก็ได้บรรลุถึงสัจธรรมอีกด้านหนึ่งพระองค์คิดว่าพระมารดาเป็นผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูฉันฟูมฟักอุ้มชูจนฉันเติบใหญ่จนป่านนี้พระคุณใหญ่หลวงนักขณะนี้ยังไม่ได้ตอบแทนพระคุณสักนิด มารดาก็ด่วนจากไปเสียแล้วบาปอันหนักนี้จะมาลายสิ้นไปได้อย่างไรกัน ดวงญาณของพระธิดาสั่นสะเทือน ฉับพลันก็ได้ คิดถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้าพระธิดาทรงคิดว่า พุทธธรรมสามารถช่วยให้หลุดพ้นทั้งสามโลกทั่ว10 ทิศหากตอนนี้อยากจะตอบแทนพระคุณพระมารดาและสำนึกบาปของตนเองก็คงมีทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะแสวงหา เมื่อพระธิดา มีพระทัยเช่นนี้ก็ตั้งปณิธานบำเพ็ญธรรมอุทิศ วรกายสู่พุทธขันธสีมาแต่ในขณะนั้นพระธิดาไม่เผยความในใจให้ใครรู้แต่ละวันได้แต่สวดมนต์ไหว้พระแต่ละวันหมดเวลาไปกับการศึกษา เล่าเรียนพระสูตรบังเอิญพระธิดามีแม่น้ำไม้ นางก็เป็นผู้ศรัทธาในพุทธเจ้าในตอนนี้ นาง ก็ได้กลายเป็นแม่อุปถัมภ์ดูแลพระธิดาทั้งสองจะคลุกอยู่ด้วยกันเสมอๆเหมือนกับ น้ำนมที่ไหลปนกัน เมื่อมีเพื่อนก็ยิ่งรู้สึก ถึงรสชาติแห่งการบำเพ็ญ แต่พระพี่นางเมี่ยวอิมเมี่ยวหยวนสองพระองค์เห็นจริยวัตรของพวกเธอแล้วไม่พอพระทัยและอดที่จะหัวเราะเยาะลับหลังในความฝันเฟื่องของพวกเธอว่าอุตส่าห์กำเนิดในพระราชวังมั่งมีสูงศักดิ์ เป็นบุญวาสนาอย่างยิ่งและไม่รู้จักเสวยสุขกลับทำอันไร้สาระเช่นนี้จะไม่ทำให้คนเขาเย้ยหยันได้อย่างไรบางครั้งก็กราบทูลแก่ราชาเมี่ยวจ้วนแต่ราชาเมี่ยวจ้วน ยังมีพระทัยว้าวุ่นอยู่ในระยะเริ่มแรกจึงไม่ใส่พระทัย ไปถาม รายละเอียดและคิดว่ามันเป็นวิธีหนึ่งในการฆ่าเวลาเสียอีก ดีกว่าจะไปช่วยจักจั่นหรือฝังมดอีกอันจะทำให้เกิดอันตรายที่คาดไม่ถึงจึงปล่อยตามใจเธอ แต่ ก็คิดไม่ถึงว่าพระธิดาเมี่ยวซ่านองค์นี้จะได้ถวายตัวสู่พุทธขันธสีมาแล้วได้ตั้งปณิธานที่จะบำเพ็ญให้ถึงที่สุด เรื่องต่างๆในโลกนี้กว่าครึ่งหนึ่งเกิดจากใจเพ้อฝัน ทำให้ปรากฏสภาวะต่างๆที่ไม่เหมือน กันขึ้น นี่ก็คือสิ่งที่กล่าวกันมา สภาวะใจเป็นผู้สร้างเราไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเรามาพูดถึงกันเรื่องความฝันก่อนที่เราจะมีความฝันภายในใจเราจะมีความคิดอย่างหนึ่ง ภายหลัง เมื่อนอนหลับสนิทความคิดอย่างนั้นจึงจะปรากฏขึ้นในความฝันสภาวะของความเป็น จะไม่พ้นไปจากความคิดในขณะนั้นพระทัยของพระธิดาเฝ้าวนเวียนอยู่กับพุทธเจ้าแดนสุขาวดี กับ คิดเสมอว่าเมื่อบำเพ็ญจนบรรลุจะปลดโปรดความทุกข์ของสรรพสัตว์ให้พ้นจากเพศภัยได้อย่างไร เพื่อให้ชาวโลกได้ขึ้นสู่แดนหรรษายิ่งพร้อมกัน พระองค์คิดคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้เป็นอาจินจึงไม่พ้นที่จะสร้างสภาวะอันหนึ่งขึ้นมา ในวันนั้นขณะที่พระองค์บรรทมอยู่บนที่บรรทมเหมือนหลับ และก็ไม่หลับ ในท่ามกลางความมืดสลัวนั้นฉับพลันห้องทั้งสามก็สว่างไสวขึ้นท่ามกลางความสว่างไสวก็ทอดพระเนตรเห็นพระพุทธเจ้าที่สง่างามมีพระวรกายสูงใหญ่ถึง6 วา พระ สารีริกธาตุ บนพระเศียรเปล่งรัศมีจ้า พระบาทประทับยืนอยู่บนดอกปทุมพระธิดาเมี่ยวซ่านเห็นดังนั้นแล้วก็ทรุดพระวรกาย กราบบังคมไหว้ ทรงร้องขอให้พระพุทธเจ้าชี้แนะทางสว่างพุทธเจ้าดำรัสว่าเพศภัยยังไม่หมดยัง ไม่ได้รับความทุกข์ยากจะบรรลุธรรมได้อย่างไรถ้าหากสามารถอดทนต่อความทุกข์ยากได้อย่างเข้มแข็งและบำเพ็ญตลอดไปแล้วสภาวะของจิตก็จะค่อยๆสว่างขึ้นจวบจนกระทั่ง ใสสว่างดุจดังกระจกเงา ก็จะสามารถบรรลุธรรมได้พระธิดาเมี่ยวซ่านยังไม่ทูลถามถึงกำหนดเวลาพุทธเจ้าดำรัสว่าในยามเช้าๆเมื่อเจ้าได้รับบัวขาวจากซีนีซันแล้วและคนถวายแจกันสีขาวที่มีน้ำบริสุทธิ์ นั่นคือเวลาที่เจ้าสำเร็จธรรมจำเอาไว้จำเอาไว้อาตมาไปแล้ว เมื่อดำรัสจบรัศมีสีทองก็หายไปภาพที่เห็นก็ดับวูบลงทุกอย่างกลับมืดสลัว เหมือนเดิม ยังคงบรรทมอยู่บนที่บรรทม ทำไมจึงมีพุทธเจ้าเช่นนี้เล่ามันเป็นเพียงความฝันแต่สำหรับพระธิดาเมี่ยวซ่านแล้วคือการปรากฏกายของพุทธเจ้า เพื่อมาชี้นำตนเองโดยเฉพาะความเชื่อศรัทธาที่แน่วแน่นั่นก็คือ